ส่วนข่าวนี้ต้องใช้คำว่าเตือนภัยสายบุฟเฟ่ทั้งหลายค่ะ บุฟเฟ่นี่มันอร่อยจริงๆนะคะ กินได้เนี่ย unlimit ไม่อั้น
ครับ
อืม
เหมือนสาวกาญจนบุรีคนนี้เป็นสายบุฟเฟ่เหมือนกันค่ะ ชอบมาก ชอบกินของหวานของมันของทอด กินแบบนี้เป็นประจำจนล่าสุดมีอาการปวดท้อง ปวดบ่อยๆเข้าไปตรวจไปหาคุณหมอ คุณหมอแจ้งค่ะ ว่าเป็นนิ่วในถุงน้ำดีใหญ่เท่ากับนิ้วมือค่ะ จุดจบสายบุฟเฟ่นะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นคือนิ่วที่ผ่าตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ขนาดก้อนนี่ใหญ่เท่านิ้วมือนะคะ ผู้ใช้งาน Facebook รายหนึ่งนำมาโพสต์เตือนภัยสายบุฟเฟ่ทั้งหลายค่ะ ที่ชอบทานของหวานหวานมันๆแล้วก็ไม่ชอบทานผัก ไปบุฟเฟ่ทั้งทีเขาจัดการแต่เนื้อสัตว์กันทั้งนั้นนะคะเขาบอกระวังให้ดีเลยอร่อยปากแต่ลำบากสุขภาพเหมือนกับเธอ
อืม
เจ้าของนิ่วก้อนนี้เป็นผู้หญิงอายุ สามสิบสอง ปีเธอเล่าว่าเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเริ่มมีอาการปวดท้องก็ปวดต่อเนื่องกันมาแบบนี้ ประมาณเดือนละครั้งเดือนละครั้ง แต่ช่วงหลังเธอบอกปวดถี่ขึ้น ไปตรวจร่างกายไปมาก็หลายหมอ หาสาเหตุไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็คาดการณ์คงเป็นโรคกระเพาะ จนสุดท้ายเอาละตรวจอย่างละเอียดด้วยการเข้าอุโมงค์ เอ็ม อาร์ ไอ จนพบว่าเธอเป็นนิ่วในถุงน้ำดี ใหญ่ขนาดเท่ากับนิ้วมือค่ะ
สายคาเฟ่แล้วก็บุฟเฟ่อะไรเงี้ยชอบกินชาบูอะไรเงี้ยค่ะชอบกินของทอดของมันของหวานอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบกินผักสำหรับสายที่ชอบของหวานของมันนะคะเวลากินอ่ะมันอร่อยจริงมันเพลินจริงแต่ว่าผลข้างเคียงมันตามมาแน่นอน เพราะว่าหนูกินสายเนี่ยมานานหลายปีแล้วค่ะมันคงสะสม
กินแบบนี้มานานหลายปีของชอบชอบทั้งนั้นของมันของทอดของหวานผักไม่ชอบกิน
อืม
คือก็เดาว่า
บุฟเฟ่ชอบมาก
น่าจะเป็นพวกนี้แหละ
อืม
ครับ
เพราะว่าเธอมีมีความชอบ
ความชอบกินแบบนี้มานานหลายปี
ในการกินบุฟเฟ่ต์แบบนี้มานานหลายปีไง
ปิ้งย่างชาบูชอบหมดค่ะ
อืม
เออ
สุดท้ายเนี่ยผลการผ่าตัดนี่ต้องรายงานแบบนี้ว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
ครับ
ครับ
ฟื้นตัวเร็วค่ะแต่เธอบอกเอาละหลังจากนี้คงต้องลาขาดและอาหารประเภทนี้ไม่ไหวนึกถึงเวลาปวดท้องทรมานไม่เอาอีกแล้วค่ะจบแล้วค่ะ
อืม
ส่วนใครที่ยังไม่ได้มีอาการแบบนี้ ก็ห่างๆไว้หน่อยก็ดีนะ
อืมห่างหน่อย
ครับ
เดี๋ยวน้ำหนัก
เลี่ยงได้เลี่ยง
คือทานได้
จะขึ้น
หน่อย
คือทานได้แต่ไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วก็โอ้โหซัดเอาแต่ เนื้อสัตว์อย่างเดียวอะเออทานผัก
ครับครับ
เออ
ทานเห็ดทานอะไรบ้างนะฮะ
นะ